ตา 3 คู่จิ้น พัฒนาสถานะสู่คู่จริง สวยหล่อเคมีเหมาะสมกันสุดๆ ตอนนี้ในวงการบันเทิงมี 3 คู่ที่ถูกพูดถึงความสัมพันธ์อย่างมาก ต่างก็ลุ้นจากคู่จิ้นจะขึ้นแท่นเป็นคู่จริงหรือไม่ ระหว่างแจ็คกี้กับปอ แอฟกับนนกุล และปรางโอบ แจ็คกี้ ชาเคอลีน มินท์และปอ อรรณพ เราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยๆ ผ่านทั้งคลิปเกาหลีแชะภาพคู่กัน วันเกิดหนุ่มปอ สาวแจ็คกี้นั้นก็โชว์โมเมนต์น่ารัก โพสต์รูปคู่กับเค้กก้อนใหญ่น่ารักน่ารัก จนคนบันเทิงและแฟนคลับนั้นต่างคอมเมนต์จิ้นกันหนักมาก ต่างเชียร์และก็บอกว่าคิดไปไกลแล้ว ถัดไปแอฟ ทักษอรและนนกุลชานนท์นับว่าเป็นคู่ที่มีโมเมนต์น่ารักน่ารัก ถึงแม้อายุจะห่างกัน แต่หลายๆอย่างก็คลิกกันมาก คุยและปรึกษากันได้ ที่ผ่านมานั้นก็มีหลายเหตุการณ์ที่เคียงข้างกัน support ให้กำลังใจกันไม่ห่าง จนถูกจับตามองว่าให้ความสำคัญกันขนาดนี้น่าสงสัยมากๆนะ สุดท้ายปราง กัญญ์ณรัณและโอบ โอบนิธิ นับว่าเป็นคู่ที่ต่างคนนั้นต่างก็เพิ่งจะโสด มีโมเมนต์ย่องส่งกำลังใจให้กันและกันในงานต่างๆ มอบช่อดอกไม้ให้กันจนเกิดความสงสัยกันหนักมาก แถมแต่ละโมเมนต์นั้นก็ยังพาฟินมากๆอีกด้วยล่ะค่ะ ที่ผ่านมานั้นก็แอบเห็นว่าทั้งคู่นั้นไปดูคอนเสิร์ตหนุ่มบิลกินด้วยกัน นั่งแถวเดียวกัน แต่ห่างกัน2คน ก็ไม่พ้นถูกจับตามองและถูกแซวสนั่นหอเลยล่ะจ้า 3 คู่ที่ถูกจับจิ้นนี้จะมุ่งหน้าพัฒนาความสัมพันธ์สู่คู่จริง จะมีคู่ไหนกันบ้างก็คงต้องรอดูกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ